มาจักองค์นี้มาจักองค์หลวงปู่เอารวมพลังบารมี ขอเปิดเวทเปิดให้หลวงปู่โชคนำโชคเอามาโชคเข้าห้องแล้วก็ให้หลวงปู่เปิดเอาเด้อ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
สังฆคารวะคารวะต่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ วันนี้นิมนต์หลวงปู่สุองค์จงเสด็จลงมา เออได้ตกแต่งยกย่อมาล่าห้าแปด ได้ ยกครูข่ายให้หลวงปู่ครูบาอาจารย์ก่อรัตนามนต์เด้อหลวงปู่สุองค์ ปู่ฤาษีบุญมีบุตรีมิยาเลิงปู่ศรีปูสาปู่เสมปู่สวงปู่ จักรวาลร้อยโกดแปดหมื่นธรรมขันธ์ภูมิเจ้าสารเจ้าที่พระแม่ธรณีปกปักรักษาเทวบุตรเทวดา วันนี้ ได้มี เอฟ ซี มาก็ได้มาคารวะได้ตกแต่งขันหามาลาเป็ด ก็ปัจจัยยี่สิบสี่บาทก็ขอให้หลวงปู่สุองค์เปิดเนตรเปิด สมองเปิดบุญเปิดมหาทรัพย์เปิดบุญบารมีโปรดเอาโชค เอาขอหลวงปู่ นิมนต์เด้อจะได้เสริมบุญพลังบารมีต้องครัวครูบาอาจารย์ก็ขอขอรัตนามนต์นะปู่ อันสิ่งที่ดีเข้ามา อันไม่ดีไม่เอานะปากเคล็ดปากจำต้องเอาให้ มนนะปู่มนนะ มาแบบไหน เอาแบบไหนจะดี จะได้ให้ตีแต่แจกจ่ายให้ลูกหลาน ขอรัตนามนนะหลวงปู่ ปากเคล็ดปากยำ มนนะปู่มนนะ โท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 ติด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 ตั้ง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 จิตตั้งใจตั้งให้เอา ตั้งให้ได้ตั้งให้เที่ยงตั้งให้ตรงตั้งให้แท้ตั้งให้จริงจริงจริง ตรงตรงติติเสเสเสตัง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 นะตัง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 ได้ตังดีตังเอาเปิดบุญบารมีต้องหลวงปู่แจกจ่ายให้ลูกให้หลาน มนนะหลวงปู่มนสิทธิ์สิทธิ์สิทธิ์เตะเตะเตะตัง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 สาสาเรเรเรโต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 โสโรโรริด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 โตโทโท โทที่โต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 โดโดโดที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 ซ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 ี เปิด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 โชคเปิดลาภเปิดบุญบารมีเปิดเปิดตีตั้ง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 ให้ดีตั้งให้ได้ตั้งให้ดีตั้งให้ได้ตั้ง ตังนะตังตังตังโตโตโสโสเรอิสาราราโตริตาเรตาเรสีราลาลังลังลังโลโลโลติดติดติดซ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 ิดรังราราเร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 ดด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 ีดีดีดังดังดังตีแล้วแจกแจกแจกแล้วจ่ายจ่าย โลรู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 ดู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 หลวงปู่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 มามาจักองค์นี้มาจักองค์หลวงปู่เอารวมพลังบารมีขอเปิดเบสเปิดให้หลวงปู่โชคนำโชคเอามาโชคเข้าห้องแล้วก็ให้หลวงปู่เปิดเอาเด้อโชคหลวงปู่โชคนั่นแหละจะได้โชคลาภบุญบารมีไปหน้าปู่ขาเอ้ยระบือลือทราบปรากฏเอาให้หลวงปู่เปิดโชคหลวงปู่โชคนั่นแหละเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดบุญเปิดบารมีขอนี้มันมนหลวงปู่โชคนะเปิดโชคเอาเลยเอาเลยเปิดเปิดโตโตติตังตังตังเถเสเสติติโต โรโรโรติติติตังตังด้วยนะโมพุทธายะสาธุสาธุตาเลเลเกเสตาเรตาด้วยนะโมพุทธายะปกปักรักษาเรือปูเด้อ ให้หลวงปู่โชคเปิดเปิดบารมีเอา
อืม
สาธุ
มีสบายให้อาจารย์โชคบ่
ม่วงปู
ไม่อะไร
สบายให้อาจารย์โชคเลย
ปู่ฤาษีชีวกปู่เจ้าสมิงไพรปู่ฤาษีเดินดงปู่ฤาษีพระมุนีปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ข้าพเจ้าขออาราธนาเทพเทวา โอมกูจะครอบฟ้าและแผ่นดินกูจะครอบพระสมุทรและสายสิญกูจะครอบพระอินทร์และพระพรหมกูจะครอบพระยมและพระการกูจะครอบพระจตุโลกบาลทั้งสี่กูจะครอบทั้งตัวกูกูจะเป็นลูกปู่เจ้าสมิงไพรครูกูจึงเรียกคนมนต์มงคลและจามนและพระยามนอย่าได้ไปไกลจากตนกูโอมประสิทธิแก่กูสวาหะพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดพุทธังเปิดให้มองเห็นธรรมังเปิดให้มองเห็นสังฆังเปิดให้มองเห็น ข้าพเจ้าจะมาขอโชคขอลาภเด้อพึ่งบุญบารมีปู่ศรีปู่ธรรมเด้อจงโปรดเมตตาให้ลูกหลาน สามตัวก็ดีสองตัวก็ดีขอให้มากระซิบเด้อปู่เด้อ สี่ศูนย์สาม
สี่ศูนย์สาม
มีปากกาไหม สี่ศูนย์สาม สัมผัสได้เนาะ
สามเจ็ด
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 สี่ศูนย์สาธ
สาธุสาธุ
สาธุ
ุ
ปู่สาธุสาธุสี่ศูนย์สามสามเจ็ดสาธุสาธุ
สาธุสาธุ งวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะ
งวดที่สาม
งวดที่สามเข้ามาแล้วสองงวดเนาะ
จ้ะ
เข้ามาแล้วสองงวดนะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้มาแล้วงวดที่สามครับสี่ศูนย์สาม
งวดที่ได้สองศูนย์ปู่ก็บอกงี้บอก
สามเจ็ด
บอกอย่างนี้เลย
อ๋อ
อืมบอก
งวดงวดที่ได้สองศูนย์ปู่ก็บอกว่าสองศูนย์เลย
ศูนย์สองตัวเดียว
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 ศูนย์สองตัวเดียวงวดที่แล้วศูนย์สองสองศูนย์นี่ละอ่ะได้มาแล้ว
ยื่น ง่ายๆ
อืมง่ายๆ
ปู่ที่นี่ปู่อะไรครับ
ตำหนักปู่ฤาษีร้อยโกดเหรอ
ที่เรามาขอ
ปู่ฤาษีร้อยโกด
หนักปู่ฤาษีร้อยโกดนะครับ
เมื่อก่อนมันเป็นจอมปลวกอันนี้เอาจอมปลวก
อ่า
จอมปลวกเนี่ยเต็มขึ้นเต็มเลยแล้วก็เอาออก
จ้ะ
แต่ก่อน
แต่
สแคป
จอมปลวก
มันใหญ่ไงมันแคบ
ใหญ่มาก
สี่ศูนย์สามกับสามเจ็ดงวดที่แล้วก็ให้สองศูนย์ตรงๆ
เอาทางนี้ถือด้วยโชค ให้ให้นี่ถือด้วย โอเค
เออคือสองศูนย์
อ่ะแบ่งกัน
อ่า
ตัวนี้
ถือแบ่งกันถือ
อ่า
อืม
อืม
นี่
เลขสวย
นี่เนี่ยท่านก็มาขอโชคกันที่ตรงนี้มาสแคปไว้ท่านผู้ชมรวมพลังปูฤาษี
เลขสวย
ร้อยโกด
ปู่ฤาษีร้อยโกด
ร้อยโกด
ปูนำโชค
อันนี้งวดที่สามนี่มาตองงวดที่สาม
งวดที่แล้วได้อะไรนะอาจารย์โชค
ศูนย์สอง
งวดที่แล้วศูนย์สอง
งวดนี้แกให้สามตัวอย่างนี้เลยเปล่า
ครับผม
สี่
สี่ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
สามเจ็ด
นี่เป็นงวดที่
สาม
งวดที่สาม
งวดที่สามนะครับคุณผู้ชมงวดที่สามนะครับ
งวดที่สาม งวดที่สาม
เป็นเลขสี่ศูนย์สามแล้วก็สามเจ็ดเนาะอ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณปู่ฤาษีร้อยโกดกับอาจารย์โชคท่านั้นปูยังเกาะปูหลานปูยังเกาะ
ตามกันต่องวดหน้า
ฮะ อาตูอาจารย์เปิ้ล
อาจารย์เปิ้ล
ทำเปิ้ลอ่า
อ่านะครับคุณผู้ชมอ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม
เออ ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สามเจ็ดครับ
ห้าศูนย์ห้าเก้าตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
เลขฟัน
เลข
เลขฝันไหน
เลขปู่มาบอก
เลขฝัน
เลขปู่มากระซิบงวดนี้ได้เลขอะไรครับ บอกพี่น้องแน่บอกพี่น้อง เอฟ ซี แน่ว่างวดนี้ได้ตัวใด ก็คือสี่ศูนย์สามแล้วก็สามเจ็ดแล้วก็ห้าเก้าให้แค่นี้เนาะงวดนี้เนาะโอ้ยเลขขึ้นหน่อยหางแท้เนาะนี่เนาะเป็นตาลงทุนแท้อ่ะงวดที่แล้วเด้อ เอฟ ซี เด้องวดที่แล้วสองศูนย์นะครับงวดนี้ให้มาแล้วนะครับก็คือเลขนี่แหละสี่ศูนย์สามแล้วก็สามเจ็ดสองแล้วก็ห้าเก้านะครับอ่ะเบิงเบิงเบิง
บ้านสวายปรางครู
ครับบ้านสวายปังกูครับผ
นอก
มแล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ